สวัสดีครับจาก Kuruma นะครับวันนี้นะครับ จะขอรีวิวนะครับตัวนี้นะฮะ ai box นะครับ ตัวนี้ test กับ Atto สาม นะครับ เป็นตัวที่แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะฮะภาพไม่ delay แล้วนะครับ ตัวนี้แรมแปดร้อยยี่สิบแปดนะครับ มาดูการทำงานนะครับภาพ smooth แล้วนะฮะ นะฮะ ตัวนี้ข้อดีนะครับ มาดูหน้าแรกกันนะฮะ ตัวเมนูด้านล่าง customize ได้นะฮะ Google Map นะครับตัวนี้สัญญาณแรงนะฮะ เป็น Android สิบสาม แปด Core นะครับ Android สิบสาม แปด Core นะครับ สัญญาณแรงนะฮะตัวนี้นะครับอยู่ในรถได้ในคอนโซลได้นะครับ ใส่ซิมได้นะครับตัวนี้แรมแปดร้อยยี่สิบแปดเป็นแปด Core นะฮะ Snapdragon หกหกสองนะฮะ ชิปล่าสุดนะครับแปด Core แรมแปดร้อยยี่สิบแปดนะครับ Android เวอร์ชันสิบสามนะครับตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้ byd Atto สามนะครับ เรา rewipe ไปประมาณห้ารอบนะฮะตัวนี้ อัปเดตรอบที่ห้านะครับ เป็นรุ่น ยู เอ็กซ์ เก้าเก้าเก้า Ultra นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ นี่ครับ smooth แล้วนะฮะตัวนี้ แล้วตัวนี้ไม่มีรวนไม่มี hang นะฮะ เข้าหน้าเดิมเข้าหน้า กลับมาปกตินะครับ นี่ฮะ กล่องนี้ถือว่า smooth สุดนะครับ เข้าเกียร์ถอย นะฮะ
Please shift the gear into P position.
มา ปกติใช้ได้ปกตินะครับ แบ่งสองหน้าจอได้นะฮะรุ่นนี้ อีกอันนึงให้เป็น Google Map นะครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ สัญญาณแรงนะนำทางได้ดีนะครับ เดี๋ยวนำทางไปสักที่นะฮะตัวนี้โอเคครับ เอ่อตัวนี้นะฮะ เล่นพร้อมกันสองจอได้นะครับ
Head east.
เนี่ยครับ
ไหน ใครชอบนั่งรถบัสบ้าง
ซูมเต็มจอได้นะครับ ตั้งค่า Resolution ได้นะครับ
ไปทางขวา เต้นไปทางซ้าย ไป ตลอดทาง เต้นบนรถบัสโดร้องเพลงด้วยกัน ร้องเพลงด้วยกัน ร้องเพลงด้วยกัน เด็กเด็กบนรถบัสก็ร้องเพลงด้วยกัน
ถือว่าเสถียรแล้วนะฮะตัวนี้สำหรับ byd Atto สาม นะครับ แรมแปดร้อยยี่สิบแปดนะฮะตัวนี้นะครับ
ปากพานุ่มฉุนมาค่ะเพื่อลองนี่
สังเกตดูภาพนะครับไม่ดีเลย์นะฮะตัวนี้
วีวีมาดูนี่มาเร็วเนสวีต้าลุคใหม่
เราจะพยายามเปิดเป็นวิดีโอให้ลูกค้าดูนะครับ
ขอเสียงขี้เหล้าด้านหน้าเวทีหน่อยเร็ว
นะฮะ
ความรักดูแย่แต่เฮอแค่ได้
ครับ
เปิดใจ
ซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ของเดือนสี่ปีสองพันยี่สิบสามนะฮะ
จะเป็นกระจกหรูหรา
ตัวนี้นะครับโอเคนะครับ
นะคะ All Pixel Auto
จากร้าน Kuruma นะครับติดต่อสอบถามได้นะครับ
ชัดมากๆนะคะใช้งาน
แรมแปดร้อยยี่สิบแปด byd Atto สามนะครับเสถียรนะฮะตัวนี้ โอเคนะครับสวัสดีครับ
Galaxy A Series